อะไร เธอมีอะไรจะคุยกับฉัน เธอมีอะไรจะคุยกับฉันคุยมา
มาเนี่ยมันลืมมันสิยากอิหยัง ลูบคลำมามื้อหนึ่งสองมื้อมันมาตัว
มา เข้ามา เลี้ยงงัวค่ะ มาเลี้ยงงัว บอนมาเลี้ยงดอก เอามันมาย่างเลาะ มันไม่ยอมกินเลย มีแต่มันเลาะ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 
โตการเลาะเลาะ
ตัวการเลาะเพิ่นมาแล้วตัวผู้ ย่างนำล่ะค่ะ อ่า ดึงไว้ละพุ่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อยู่นี่มีเก้าโตเนาะค่ะ งัวน้อยงัวกระโดนค่ะ ตอกลักแล้วตอกลักแล้ว อีหยังเพิ่นนี่ มาเกี่ยวไม่เวียนยังว่าหยอกอีหยัง หือ ฮ้อนหลายค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกค่ะ ดินนี่นะคะ ฝนตกดินเปียกอยู่ ดินพอซุ่มๆอยู่ค่ะ แม่น้อยก็ลงมาหว่านข้าวเด้ค่ะมื้อนี้ แต่ว่า ผิดแผน พี่อ้ายเพิ่นบ่ให้อิหยังเกาะ เพิ่นบ่ให้ซาวข้าวปลูก แม่น้อยก็เลยได้ จูงงัวมาเลี้ยงนำพ่อใหญ่ หาจูงงัวข้ามฟากมาแต่พู้นค่ะ มาแต่พู้นล่ะค่ะ ฝั่งเถียงพู้น จูงข้ามฟากมาพี้ มาไร่บ่ทันได้ไถรด เอางัวมาผูกไว้พี้ อยู่หั้นเพราะว่าปั่นข้าวเบิดแล้วเนาะค่ะ มันก็บ่มีหม้องให้ผูกงัวไว้ ตอนนี้เราก็ยังว่าเขาเจ้าบ่ทันได้ไถมันก็ หญ้ามันก็พอปลง ข้าวมัน ข้าวมันปลงเนาะค่ะ ข้าวมันมันเหี่ยตอนหว่านนะคะ มันปลง พอได้ให้งัวเล็ม อันนี้คือข้าวที่ มันเหี่ยตอนเกี่ยวเนาะค่ะ จริงๆนะคะแม่น้อยว่า ความคิดแม่น้อยเนาะ คนมักง่าย แม่น้อยว่าเอาข้าวที่ตัวนี้ล่ะค่ะ ข้าวที่มันเหี่ยจากปีที่แล้วนี่เอาตัวนี้โลดไปหยังนี่ มันละงามแล้วนี่เขียวไปเบิดละเบิ่งติค่ะนี่ ข้าวออกเสมอพร้อมว่าแม่นหว่านไว้ อันนี้คือข้าวที่ มันร่วงตอนเกี่ยวข้าวเนาะค่ะเบิ่งติพุ่น แม่นเบิดค่ะ เขียวๆนี่แม่นเบิดข้าว เพราะว่าถ้าเป็นหญ้ามันสิเป็นเงาสีแดงเนาะค่ะอันนี้มันเป็นข้าวค่ะ ให้แม่น้อยลกให้เบิ่ง นี่ค่ะ ถ้ามันเป็นสีขาวแบบนี้มันเป็นข้าวแต่ถ้าเงาไอ้หมองต่อหากแดงๆนี่ มันจะเป็นหญ้าเนาะค่ะแต่นี่ส่วนมากมีแต่ข้าวค่ะ เปิดเบิ่งก็ได้นี่ มีแต่ข้าวค่ะ ข้าวม้วนมันเหี่ยเด้ค่ะนี่ แต่ข้าวเหี่ยนี่ก็ได้หว่านได้เป็นไร่พุ่นค่ะ งามแล้วแม่น้อยว่าบ่ต้องหว่านใหม่ก็ได้พุ่นไร่น่ะแฮ่งงามคัก พอเอาโลด คนขี้คร้านคือแม่น้อยเด้ล่ะ แต่เขาเจ้าก็สิมาหว่านใหม่ไถใหม่คือเก่าล่ะค่ะ แต่ข้าวเหี่ยก็พอเอาล่ะค่ะนี่ ฝนตกมามันโป่งขึ้นงามคือหยังนี่ เดี๋ยวแม่น้อยพาย่างไปเบิ่งไร่นี่ ไร่นี่แฮ่งงาม พอเอาค่ะค่ะไร่นี่ อันนี้ข้าวเหี่ยเนาะค่ะข้าวโลนจากรถเกี่ยวข้าวเด้นี่ เขียวเบิดละค่ะ ข้าวหมดเลยเด้นี่ เงาขาวๆนี่มีแต่ข้าวค่ะ เบิดคูไร่ค่ะมันเป็นข้าวเหี่ย